สวัสดีครับกับผมนายพงษ์พัฒน์อินทิจันทร์ผู้ใหญ่บ้านบ้านสร้างขุยขอยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านสร้างขุยครับ บ้านสร้างขุยของเรามีจำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบเก้า หลังคาเรือน และมีประชากรจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสามสิบหก คนครับ ซึ่งในส่วนของพื้นที่ของเรายังมีในส่วนของวัดวาอาราม ที่มีส่วนเกื้อหนุนให้กับชุมชนด้วยกัน สอง วัด ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง นะครับ คือวัดแก้งคอย บ้านสร้างกุยของเรา โดยมีพระอธิการพานุมาตร รัตนโชโตเป็นเจ้าอาวาส และวัดป่าบ้านสร้างกุย มีเจ้าอาวาสพระอาจารย์วีระศีลโชโตครับ ผลการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือ บทบาทในการเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชน ให้มีความสุขอย่างยั่งยืน ประเด็นจิตอาสาเพื่อสังคม โดยมีกิจกรรมจิตอาสาเพื่อสังคม บ้านวัดและราชการดังนี้ครับ กิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ หนึ่งเดือน หนึ่งภารกิจจิตอาสาในการที่จะพัฒนาชุมชน บ้าน วัด และราชการที่มีส่วนเกื้อหนุนซึ่งกันและกันครับ โดยจะเห็นได้ว่ากิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมหลักในการพัฒนาชุมชนของเรา โดยใช้กระบวนการของจิตอาสาเข้ามามีส่วนร่วมครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือกิจกรรมที่สำคัญก็จะเป็นในส่วนของการกิจกรรมปลูกป่าในใจตน กิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ และกิจกรรมปลูกต้นไม้ในวันสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นอีกกิจกรรมที่สำคัญก็คือกิจกรรมถนนสายบุญ ที่เราได้ดึงเอาศักยภาพของคนในชุมชนและร่วมกับทางวัดนะครับ เข้ามาดำเนินการในการทำบุญตักบาตรถนนของเส้นสำคัญในหมู่บ้านตั้งเป็นถนนสายบุญ ให้คนในชุมชนได้เกิดความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน และก็มีกิจกรรมแฝงเข้ามาสอดแทรกเข้ามาก็คือกิจกรรมถุงปันสุขที่ทำข้อตกลงระหว่างชุมชนและกับวัด เพื่อที่จะนำในส่วนของอาหารและก็ขนมบางส่วนนำมาเป็นกิจกรรมถุงปันสุข เพื่อที่จะนำไปมอบให้กับกลุ่มเปราะบาง ผู้ป่วยติดบ้านและผู้ป่วยติดเตียง ร่วมกับทางอสมหรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ที่จะเป็นตัวร่วมในการที่จะแจกจ่ายความสุขเป็นถุงปันสุขให้กับกันและกันครับครับ กิจกรรมถังขยะเปียกลดโลกร้อนนะครับ เราได้ดำเนินการร่วมกับทางสำนักงานเทศบาลตำบลพังโคนศรีจำปานะครับ เราได้ดำเนินการเรื่องของการดึงเอาศักยภาพของคนในชุมชน การทำเป็นกลุ่มดำเนินการจิตอาสาเข้ามาร่วมดำเนินการนะครับดำเนินการติดตั้งถังขยะเปียกให้กับคนในชุมชนได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถเป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างในการดำเนินการกิจกรรมเรื่องของถังขยะเปียกลดโลกร้อนให้กับชุมชนอื่นได้นะครับบ้านสร้างกุยของเราได้รับการสนับสนุนจากสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร ร่วมกับโรงพยาบาลพังโคนในการเป็นจุด Kick Off นะครับศูนย์สุขภาพชุมชนหรือ Health Station รวมถึงการให้บริการด้านสาธารณสุขให้กับคนที่มีโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูงนะครับ รวมถึงเรามีในส่วนของกลุ่ม ซี จี และอสม ประจำหมู่บ้านนะครับ ที่จะคอยดูแลเรื่องของกลุ่มผู้ป่วยติดบ้าน ติดเตียงผู้สูงอายุครับ และในส่วนของด้านการจัดระเบียบสังคมของเรา เรามีในส่วนของกลุ่มชรบร่วมกับสถานีตำรวจภูธรพังโคนนะครับ การที่ดูแลการจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัด และการจัดระเบียบสังคมร่วมกับกรมการปกครองด้วยครับ กิจกรรมหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งทางนี้มีผลผู้คนรักกันบ้านสร้างขุยของเราได้ดำเนินการร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพังโคนในการ kick off นะครับกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับและมีการได้ดำเนินการร่วมกับคนในชุมชนนะครับจนสามารถดำเนินการในส่วนของกิจกรรมปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในชุมชนของเราครับ ครับบ้านสร้างขุยของเรามีในส่วนของกลุ่มอาชีพที่มีความหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองกลุ่มของกินถูกปากของฝากถูกใจกลุ่มไม้กวาดทางมะพร้าวกลุ่มผ้าย้อมสีใบไม้จากธรรมชาติกลุ่มผงกล้วยน้ำว้าและกลุ่มเพาะกล้าไม้ในส่วนของสวัสดิการต่างๆดังกล่าวนะครับเราได้มีการประชุมประชาคมในส่วนของหมู่บ้านนะครับเพื่อที่จะดำเนินการในส่วนของการแบ่ง ในส่วนของผลกำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในการที่จะมาเป็นสวัสดิการในการเกื้อหนุนให้กับชุมชนเพื่อที่จะนำไปเป็นการดูแลสังคมการพัฒนาชุมชนและมอบเป็นสวัสดิการให้กับเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนครับ ครับและนี่คือการบูรณาการกิจกรรมจิตอาสาของ บ้านวัดและราชการของชุมชนของเรานะครับซึ่งทำให้ชุมชนเรามีความสุขอย่างยั่งยืนขอบคุณครับ